สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะมาทำเมนูอาหารอีสานบ้านๆนะคะ ย้อนยุคสมัยเป็นเด็ก พอลล่าจะมาทำน้ำพริกปลาหรือปลาป่นนะคะ ปลากระพงทะเลป่นนะคะ พอลล่าก็จะเตรียมพริกแห้งนะคะ กระเทียมหนึ่งหัว หอมแดงหนึ่งหัวเช่นเคยนะคะ แล้วก็เก็บผักจากสวนหลังบ้านนะคะ ผักชีกำลังงามเล็กๆนะคะ ต้นหอมนะคะ แล้วก็มีผักแพวนะคะ บางคนก็ไม่ชอบแต่พอลล่าชอบผักแพวนะคะ เขามีกลิ่นนะคะ บางคนก็จะบอกว่ากลิ่นไม่หอม แต่พอลล่าชอบกลิ่นหอม ยิ่งใส่ซุปหน่อไม้ ซุปมะเขือนะคะ อร่อยอร่อย วันนี้พอลล่าก็จะมาทำแจ่วปลาป่นปลานะคะ ภาษาพอลล่า <laughs> บ้านพอลล่าเรียกว่าแจ่วปลานะคะ แต่ป่นปลาน้ำพริกปลาแล้วแต่จะเรียกนะคะ ก็มาปอกหอมกระเทียมก่อนนะคะ เทคนิคการหั่นหอมแดงของพอลล่านะคะ ไม่ให้น้ำตาออกก็ปอกเสร็จก็ไปล้างน้ำนะคะ ก็ซอยบางเนาะเพื่อความสุกเร็วนะคะ พริกนะคะจะใส่ทีหลังนะคะ คั่วหอมกระเทียมก่อนนะคะ หอมเตะจมูกเลย พอลล่าชอบขาดไม่ได้นะ ต้องมีติดบ้านตลอดเลย พอลล่าชอบมากเลยนะคะ ผักชีฝรั่งเนี่ย หอมกระเทียมพริกคั่วสุกเรียบร้อย มาตำกันเลยนะคะ ตอนนี้พริกก็ตำแหลกแล้วก็ใส่ปลาต้มไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ปลากระพงนะคะ เป็นชิ้นนะคะ ตำให้ละเอียดเลยค่ะ ปลากระพงทะเลเขาจะมันมากเลยนะทุกคน อร่อยค่ะ ละเอียดแล้วพอลล่าก็จะเหยาะน้ำปลานะคะ น้ำปลาร้าค่ะ ก็จะตามด้วยน้ำต้มปลาร้านิดหน่อยนะคะ ทำแบบไม่เหลวเนาะ ทำแบบแข้นๆนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยต้นหอมผักชีนะคะ อร่อย มันมากเลย มันนัว หอมน้ำปลาร้านะคะ ป่นปลากะพง น้ำพริกปลากะพงกับผักนึ่งนะคะ กะหล่ำขาว กะหล่ำม่วง ฟักทอง หน่อไม้นะคะ คะน้า ถั่วฝักยาว ไข่ต้ม ข้าวเหนียวร้อนๆ นะคะ น่าอร่อยมากเลยค่ะทุกคน มาทานด้วยกันนะคะ อาหารมื้อเที่ยงวันนี้ สุดยอดของความอร่อยเลยค่ะ นะคะ ไข่ต้มยางมะตูมนะคะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ มาจกข้าวเหนียวกับพอลล่านะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย